ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญสุขแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ที่ได้สดับตรับฟังและรับชมอยู่ในขณะนี้ วัดอ่างศิลา ยินดีต้อนรับ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ซึ่ง วันนี้จะได้นำเรื่องราว เกี่ยวกับ ประวัติ ของวัดอ่างศิลา ซึ่ง ทางโบราณคดี กรมศิลปากรได้ ขึ้นทะเบียน เป็น โบราณสถานโบราณวัตถุไว้ เป็นที่น่าสังเกตว่าวัดอ่างศิลานี้ ไม่ค่อยได้ถูกเปิดเผยออกมาทางสื่อมวลชนมากนัก แต่ปัจจุบันนี้ วัดอ่างศิลา มากขึ้น วัดอ่างศิลานี้ เดิมที สันนิษฐานว่าสร้างอยู่ในสมัย กรุงศรีอยุธยา ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น จนถึงเวลานี้ อายุได้ประมาณ200กว่าปี หรือร่วมจะ300ปี น่าจะได้ เพราะ การขุดค้น ทางโบราณคดีนั้น เมื่อเดือนที่แล้ว ทางสำนักโบราณคดีได้ขุดเจาะ ความลึก ตั้งแต่หน้าดิน ลงไปชั้นลึกใต้ดิน ก็จะพบชั้นดินต่างๆรวม8ชั้นดิน ที่ขุดลงไปลึกขนาดนั้นก็เพื่อที่จะสำรวจว่า วัดอ่างศิลานี้มีความเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยใด แล้ว อิฐหินดินทรายที่ทับ เป็นชั้นดินนั้น ก็มีโบราณวัตถุ โบราณ ต่างๆที่เกิดขึ้น อาทิเช่น ถ้วยชามสังคโลก ในสมัย ของรัตนโกสินทร์ก็มี อย่างนี้เป็นต้น เป็น วัด เก่าแก่วัดหนึ่ง และที่มากับพระอุโบสถนั้นก็คือ มณฑป รอยพระบาท ซึ่งรอยพระบาทนี้ ก็สันนิษฐานว่าสร้างอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเช่นเดียวกัน เพราะดูจากลักษณะรูปทรงแล้ว ทางโบราณคดีได้ขึ้นทะเบียนไว้ ว่าเป็นศิลปะ ของปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา อาตมาภาพ เป็นผู้ช่วยท่านเจ้าอาวาสเป็นเลขาวัดอ่างศิลาหลวงพ่อภูนทรัพย์ หรือ พระครูวิมลศรีลาภรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ปัจจุบัน องค์ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตา ท่านหนึ่งและเป็นพระผู้ทรงการนั่ง ปลกอธิษฐานจิต อยู่เป็นเนืองนิดทั่วประเทศ ก็ได้ให้อาตมา ได้ดำเนินการ ก่อสร้าง แล้วก็ซ่อมแซมโบราณสถาน โดยมีงบประมาณ ของ กรมศิลปากร และ ของวัด ซึ่งเป็นเงินงบอุดหนุนอีกส่วนหนึ่ง ก็อยากจะฝากท่าน สาธุชนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย ว่าได้เห็นสภาพอย่างนี้แล้ว ก็น่าที่จะ เห็นคุณค่าของโบราณสถานโบราณวัตถุแห่งนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็ยังได้ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้รุ่งเรืองสถาพรสืบไป อาตมาภาพพระครูประหลัดสุเทพ หรือหลวงปู่เทพ สุเทโว วัดอ่างศิลา ก็ย่อมระลึกนึกถึง คุณของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ได้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันอยู่เป็นเนืองนิด และก็ไม่ขาดสาย ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้าง กำแพง กั้นกันดินพังทลายจากหน้าพระอุโบสถ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าดินนั้นพังทลายลงไปอีกซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับพระอุโบสถเช่นเดียวกัน ก็มีประชาชนมาจากทุกสารทิศเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน เป็นเจ้าภาพคนละเล็กคนละน้อยมากบ้างน้อยบ้างก็ตามแต่กำลังของท่านทั้งหลาย เพราะการจะสร้างบุญได้นั้นต้องมีจิตศรัทธาเป็นอันดับแรก ถ้าปราศจากศรัทธาเสียแล้ว การทำอะไรต่างๆนั้นก็จะไม่มีผลเช่นเดียวกัน ท่านต้องการสิ่งที่เป็น มีคุณค่าแห่งชีวิต เช่นลาภ ยศ สรรเสริญและสุข ท่านก็ต้องสร้างจากความศรัทธาให้ได้เสียก่อน เพราะความศรัทธานี้เมื่อตั้งมั่นในผู้ใดแล้ว ความศรัทธานั้นจะช่วยให้ท่านยกครอบครัวของท่าน ฐานะของท่าน บุญบารมีของท่านให้เจริญงอกงามไพบูลย์ได้ อาตมาภาพก็ฝากไว้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ในวัดอ่างศิลานี้ยังมีของดีอีกมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่หิน ซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง600กว่าปี สันนิษฐานว่า ลอยมากับแพ พร้อมกับหลวงพ่อพุทธโสธร วัดพุทธโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะว่าการสันนิษฐานของทางโบราณคดีได้เจาะลึกลงไปว่าเป็นหินชั้นที่ มีคุณค่าและก็มีประวัติศาสตร์จริง อายุของหินนั้นอยู่ในราว 600 ถึง 800 ปีเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีอีกแห่งหนึ่ง คือพระอุโบสถ เขาเรียกว่าพระมหาอุด พระอุโบสถหลังเล็กนี้ เป็นทรงพระมหาอุด ที่เรียกว่าพระมหาอุดนั้น เพราะว่าเป็นโบสถ์เล็กที่ไม่มีการเปิดประตูด้านหลัง มีแต่ด้านหน้าด้านเดียว และตรงนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นที่ประทับ สมัยหนึ่งของ พระเจ้าตาก ซึ่งจะขึ้นไปที่เมืองจันทบุรีในสมัยนั้น ก็ เดินตามรอยพระบาทของพระเจ้าตากจากพานทองเรื่อยขึ้นมาถึง วัดใหญ่อินทาราม แล้วจึงมาถึงวัดอ่างศิลาแห่งนี้ ก็ตั้งค่ายตั้งพักแรมและทำพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษกพวกอาวุธต่างๆ มีมีดหอกดาบแล้วดาบอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ที่สำคัญจึงเป็นสิ่งที่ควรเอามาน้อมรำลึกมาดูว่า รอยที่พระเจ้าตากเดินนั้น มาผ่านทางนี้อย่างไร และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ อ่างศิลานี้เป็นชุมชนที่ ประกอบอาชีพในด้านของประมง และก็เรื่องรือชื่อไปด้วยอาหารทะเลนานาชนิด อากาศก็ดีที่สุด เพราะ เป็นที่ตั้งแห่ง พระตำหนัก การพักผ่อนของพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งได้เสด็จประพาสอ่างศิลา แล้วเห็นว่าบรรยากาศที่นี่อากาศที่นี่สดชื่นมาก นะและผิดกับสถานที่ชายทะเลอื่นๆ เพราะฉะนั้นจึงทรงสร้างพระตำหนักขึ้นสองแห่ง นะสำหรับพระราชินีหนึ่งหลังแล้วก็ของพระองค์ หนึ่งหลัง เป็นที่ประจักษ์ในปัจจุบันนี้ และได้ขึ้นมาประพาสวัดอ่างศิลา เพราะเดิมทีนี้อ่างศิลานี้ มีแบ่งเป็นสองวัด คือวัดอ่างศิลาบนและอ่างศิลาล่าง ในสมัยนั้นย้อนหลังลึกลงไป ที่ ก่อนจะสร้าง มีพระภิกษุสองรูปพี่น้อง ได้มาอยู่ร่วมกัน แต่ด้วยเหตุ บาปเคราะห์ของแต่ละองค์นั้นไม่เหมือนกัน องค์พี่ เกิดเป็นโรคระบาดอย่างรุนแรงในสมัยนั้น ก็เลยแยกตัวลงมาอยู่ฝั่งล่าง มาสร้าง กุฏิอยู่ ก็ถือว่าเดินห่างไกลพอสมควร แต่ด้วยเหตุด้วยบุญกุศลที่ท่านอธิษฐานจิตว่า ถ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บนี้แล้ว จะ สร้างพระอุโบสถหลังนี้ขึ้น ก็เกิดเป็น อุโบสถหลังที่สองเกิดขึ้น องค์นั้นก็คือ หลวงปู่แตง แห่งวัดอ่างศิลา ซึ่งมีอายุราวๆ200 กว่าปี เป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบซึ่งทุกคนเหล่าศิษยานุศิษย์รู้จักดี และเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อปานวัด บางเหี้ย สมุทรปราการ ทั้งสองท่านนี้เรื่องลือในด้าน วิทยาคมเป็นอย่างมาก สันนิษฐานได้จากรูปภาพที่หลวงปู่แตงหรือหลวงพ่อแตงนี้เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้ในพระอุโบสถ อ่างศิลาล่าง ซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังแกะสลักเสือ ซึ่งโด่งดังมากในสมัยนั้น และมีประชาชนซึ่งเป็นชาวบ้าน ได้นำหัวหมูนั้นมาวางไว้ข้างโบสถ์ แล้วเสือนั้น ก็จะดึงเอา หัวหมูนั้น ไปทานรับประทานอย่างง่ายมาก มันก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ของชาวบ้านทั้งหลายในสมัยนั้น ครั้นอยู่ต่อมาเมื่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาส ก็เห็นว่าวัดนี้เป็นสองวัด จึงได้ ให้ กรมศาสนา ยุบรวมขึ้นเป็นวัดเดียวกันแล้วให้ชื่อว่าวัดอ่างศิลา ตาม ชุมชนของบ้านอ่างศิลาในสมัยนั้นซึ่ง มีวิชาอย่างหนึ่งก็คือการตีครก เพราะครกอ่างศิลานั้นเป็นหินที่แกร่งและมีคุณภาพมากในสมัยนั้น แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นของที่มีอยู่แต่ค่อนข้างจะหา ได้ยาก เพราะราคาสูง แหล่งผลิตของครกหินอ่างศิลานั้น แทบจะไม่เหลือแล้วอยู่ตอนนี้ แต่ก็ยังพอมีให้ท่านทั้งหลาย ได้ชมว่าหินอ่างศิลานั้นเป็นเพชรชมพูจริงๆใครได้ไว้ก็นับว่าเป็นบุญของท่านเพราะว่าการทำอาหารอะไรต่างๆหินศิลาของอ่างศิลานี้ช่วยล้างพิษ นะช่วยล้างพิษและทำให้ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าแหล่งท่องเที่ยวของอ่างศิลานี้ ที่สำคัญอย่างอาตมาได้ ชี้แจงให้กับบรรดาท่าน ผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายได้รับชมรับฟังกัน เพราะฉะนั้น ก็ขอความสุขและความเจริญในธรรมนั้นจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย หากต้องการติดต่อกับทางวัดอ่างศิลา ก็ขอเจริญพร ที่พระครูประหลัด และที่ทีมงานได้ทุกๆท่าน วัดอ่างศิลา 038 397 091 หรือที่พระครูประหลัด 081 1549 652 ได้ทุกวันทุกเวลาขอเจริญพร